หมดปัญหาครับผมกับไฟไม่สว่างครับสำหรับรถเอาผาดนะครับผมใครที่มีรถเอาผาดนะครับ แล้วไฟหน้าไม่สว่างนะครับผมซึ่งสามารถที่จะตอบโจทย์ได้นะครับด้วย ไฟ Godzilla Gold นะครับผมรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่มาตอบโจทย์นะครับ ในเรื่องของรถเก่านะครับ ที่ต้องการอัปเกรดเป็นรถใหม่นะครับ แต่ต้องการไฟคุณภาพนะครับผมหรือจะเป็นรถตั้งแต่ปี 2018 นะครับ ถึง 2023 นะครับ แล้วไฟมันไม่สว่างนะครับ เป็นไฟเดิมจากโรงงานนะครับ ต้องการอัปเกรดนะครับ ให้ไฟมันสว่างมากกว่าเดิมนะครับผม ซึ่งตัวนี้จะพิเศษตรงที่ว่าหลอดไฟของตัว Godzilla Gold ของเรานะครับ จะสว่าง 3 ดวงติดกันพร้อมกันเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นไฟต่ำ หรือไฟสูงก็ตามนะครับ ไฟตัวนี้ครับจะเพิ่มความสว่างเป็น 3 ดวงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ปกติมีแค่เส้นเดียวนะครับผม ก็อัปเกรดนะครับเป็น 2 เส้นนะครับ เพิ่มความสว่างมากกว่าเดิมนะครับผม แล้วก็ไฟ daytime ก็เหมือนกันนะครับผมที่มาติดแค่เส้นเดียวนะครับ ตัวนี้ก็อัปเกรดเป็น 2 เส้นครับผม เพิ่มความสว่างครับ แต่ที่สำคัญนะครับ เรื่องของคุณภาพนะครับ วัสดุนะครับ อุปกรณ์นะครับ ตัวนี้นะครับ คุณภาพเทียบเท่าของแท้หรืออาจจะดีกว่าด้วยซ้ำนะครับผม เพราะตัวนี้ครับเรากล้ารับประกัน 2 ปีเต็มนะครับผม เรื่องของน้ำเข้านะครับ เรื่องของระบบไฟต่างๆนะครับผม มั่นใจได้เลยครับ Godzilla Gold ครับผม ผ่านการทดสอบจากสำนักแต่งก็อตว่าแล้วนะครับ
ก็ตัวก็ตัว ก็ซิลาแบรนด์ก็ตัวเอาผ่าด้วยไฟตรงมาที่ก็ตัว มาที่ก็ตัวก็ตัวก็ตัว